안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงลิซ่ากับงาน Celine นั่นเอง งานที่ลิซ่าเนี่ยบินกลับจากประเทศไทยมายังเกาหลีนะครับเพื่อมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะเลย จากที่แฟนๆลุ้นกันว่าข่าวลือจะเป็นจริงหรือเปล่าจะมาจริงๆไหม งานครั้งนี้ที่เป็นงานปิดเนี่ยจะมีลิซ่าเข้าร่วมด้วยจริง ๆ หรือเปล่านะครับหรือว่ายังไง บางคนก็บอกว่าเป็นงานปิดแบบ private ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รู้เลยว่าลิซ่าจะเข้าร่วมหรือเปล่า หรือว่าจะมาในเวลาไหนจริง ๆ จังๆกันแน่ แต่สุดท้ายนะครับลิซ่าเนี่ยก็เข้าร่วมงาน Celine ครั้งนี้เป็น Celine Pop-up Photocall นะครับช่วงเวลาประมาณ สอง ทุ่มของทางประเทศไทยเนี่ยงานก็เริ่มจัดขึ้น และลิซ่าก็เดินทางเข้าไปร่วมงานจริงๆ ลุคในงานครั้งนี้บอกเลยว่ามาแบบว่าเรียบๆง่ายๆเบาๆน่ารัก แต่ว่าก็ยังคงความเป็นสาว Celine สุดๆนะครับลิซ่ากับลุคนี้เอาไปเลย สิบ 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 ไม่ว่าจะเป็นทรงผมที่ create มาเหมือนจะง่ายเหมือนจะธรรมดา แต่ว่าก็มีกิมมิคความเป็นสาวแฟชั่นอยู่ในนั้นนะครับ รวมไปถึงเสื้อผ้าของลิซ่าในครั้งนี้ Celine จัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะอกด้านในเสื้อแล้วก็กระโปรงนะครับที่เข้าคู่กันเป็นเซตว่าพอมาบวกกับเสื้อด้านในแล้วเนี่ยยังมีความเท่ๆแต่ว่าก็คลุมด้วยความคุณหนู ความเรียบร้อยน่ารักน่ารักนะครับพอลิซ่าใส่ออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสไตล์แฟชั่นที่ไม่ได้ไปทางเดียวกันแต่สามารถเข้ากันได้ดีและลงตัวมากๆ finish ด้วยกระเป๋านะครับ กระเป๋าของลิซ่าเป็น Celine ใบสีแบบว่าฟ้าฟ้าพาสเทลพาสเทลปุ๊กปิ๊กน่ารักนะครับ ยิ่งทำให้ลุคนี้ของลิซ่าเนี่ยดูปุ๊กปิ๊กเพิ่มขึ้นไปอีก พอมาเจอกับส้นสูงที่เป็นแบบส้นเข็มนะครับ บวกเพิ่มเข้าไปกับถุงเท้าที่เป็นถุงเท้ายาว มันทำให้ลุคนี้ของลิซ่าเนี่ยลงตัวมากๆ ไม่อ่อมเลย ตั้งแต่หัวจดเท้าคือแบบตะโกนคำว่าสาว Celine ออกไปดังๆ มาแป๊บๆ มาแป๊บๆนะครับ แต่ว่าสื่อเนี่ยรุมถ่ายรูปกันเพียบ แต่ละรูปเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นเลยว่าลิซ่านั้นสวยขนาดไหน นี่ขนาดเพิ่งเดินทางกลับมาถึงที่เกาหลีนะครับ แล้วก็มาร่วมงานครั้งนี้ แต่ว่ามีเวลาเตรียมตัวดีเลยทีเดียว ทั้งผมแต่งหน้าเสื้อผ้าแล้วก็การเตรียมตัวมาของลิซ่าที่จะมาแจกจ่ายความสวยความน่ารักออร่าของสาว Celine Global Brand Ambassador หญิงแห่ง Celine นะครับ บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ เห็นแล้วต้องยอมรับแล้วก็ต้องคารวะในความสวยตะโกนความ visual ของลิซ่านะครับ ใครที่ได้ดูลุคของลิซ่านี้แล้วเนี่ยชอบกันหรือเปล่ากับงานครั้งนี้นะครับ Celine Photocall มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ชอบลุคนี้กันไหมชอบทรงผมหรือเปล่าชุดนี้ของลิซ่าใส่แล้วเนี่ยน้องลิสของเรานั้นออกมาเป็นแบบไหนนะครับ มาคอมเมนต์กันได้เลย คลิปนี้ก็อัปเดตง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันเพิ่มเติมหลังจากนี้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยขอบอกไว้เลยนะครับว่าครั้งนี้ สาม พี่น้องตระกูลแวมไพร์เนี่ยเขาเข้าร่วมงานเดียวกันลิซ่านะครับจาก วาย จี พี่พักโบกอมจาก The Black Label แล้วก็ยังมีแทยองจาก บี ที เอส นะครับ หรือว่าแทยอง V จาก Big Hit นั่นเอง มารอดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีโมเมนต์ของสามพี่น้องตระกูลแวมไพร์เนี่ยเขาร่วมเฟรมกันเหมือนงาน Celine ครั้งก่อนหน้าที่ผ่านมาหรือเปล่าจะได้รูปภาพรูปใหม่ในตำนานไหมมารอลุ้นกันนะครับคลิปนี้อัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ